สวัสดีครับอยู่กับฟาร์มก้าวมารวยผมน้องตี้เช่นเคยนะครับผม อ่าก็ขอโทษทีนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ดูครับวันนี้ผมจะมา
หอบใจโซโซ
ทำคลิปไปยาวๆนะครับ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อร
เย็นเราก็จะไล่กลับบ้านนะครับ
วย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
ตอนนี้ทั้งหมดก็มีอยู่
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
สี่หกตัวนะครับ
ลูกมันคนจน
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยครับ
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
ตัวแม่ใหญ่ชื่อว่าอะไรครับ
อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
แม่เปรี้ยวมาใหม่ครับ แม่พังแก้วครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือแม่อะไรครับ
สานต่องานเต็มที
ครับแล้วก็น้อง่
อยู่ก็ร่มเย็น
ออยแล้วก็
เบิ่งก็งามตามมหา
แม่อาครับ
เจดี ย์
ไอชื่อ
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
ปักเตียงน้อยนะครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา
เราชมคลิปเลยครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ก็ถ่ายให้ดูตอนไล่กลับบ้านนะครับ
บูชาหลวงพ่อ
ฝากไลค์กดแชร์ subscribe ให้หน่อยนะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
ลงแน่ๆครับวันนี้
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย